มาครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Withering Room นะ ก็ต่อจากเดิมเลย โอเค เรารีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เก็บตังค์ปุ๊บ มาตรงนี้ได้เวลาเปิดหอคอยแล้วว่ะคุณผู้ชมนะ มาห้าเหรียญจัดไป มีใครอยู่ข้างในเอ่ย โอ้ อันนี้เป็นใครเนี่ย คิงเหรอ เหมือนผู้หญิงเลยแฮะ อ่า สวัสดี ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่พิเศษนะ เหมาะเลยที่จะไปสำรวจอาณาจักรของข้า เป็นค่ำคืนที่เหมาะแก่การสังหารเป็นอย่างยิ่ง อะไรวะ จะบอกนะว่าต้องสู้อ่ะ ฮะ เป็นค่ำคืนที่เหมาะแก่การจัดการไอ้พวก spy ที่มาสอดแนมฉัน ไอ้ของไอ้เวทที่ส่งมาใช่ไหม เจ้าช่างกล้าจริงๆนะ ที่จะมาก่อความวุ่นวายในหมู่บ้านของข้า โอ้โห หลีกน่าจะ <laughs> ไม่พ้นแล้วล่ะ ข้าจะต้องให้เจ้าชดใช้ แต่ว่าข้าเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีเมตตา เจ้ารู้ใช่ไหมว่าไอ้เวทคิงอ่ะมันอยากจะให้แม่มดทั้งหมดตาย เจ้าเห็นนั่นไหม แม่มดที่กำลังเล่นไวโอลินอยู่เนี่ย เป็นข้อพิสูจน์ความเมตตาของข้า ข้าจะไม่ขอให้เจ้าจงรักภักดีต่อข้า เพียงแค่จากไปซะ หันหัวกลับไปออกไปจากอาณาจักรของข้า หรือไม่ก็ดูซิว่าข้าจะทำอะไรกับเจ้า เอ่อ ไปได้เลยไหม <laughs> พอแล้ว เอาข้าละเกลียดไอเพลงนี่อยู่เล่นสักที โอเค <laughs> ว่าแล้ว เดินมาก็ต้องไป เอ้ย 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 อืม อืม โอ้ยโอ้ยยิงอะไร เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห curse เต็มเลย เชี่ย อืม ไป เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้โห โดน โดนสัก curse แตกเลยพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืม อืม ยังไง มาดิ มาดิ อืม ตายไปซะ อืม เอาเหรอ จะเอาเหรอ ฮะ พี่อัพมาเต็มไอ้น้อง โอ้โห อะไรเนี่ย เออเฮือเออเฮือเออเฮือมา <laughs> เรามี elixir อยู่ โอ๊ยชิบหายก็ โอ้ย มีมือ มันมีมือคอยตีอยู่ อืม โอ้โห มา เจอ shotgun กูไปไอ้สอง เอาเชี่ย อุ้ย มีตัวใหม่มาเพิ่มอีก อืม แตกไปซะ โอ้โห มีอีก มันมีอีก reload ยัง อ่ะ จบแล้วเหรอ <laughs> บอกเลยว่าอัพมาแรงสุดขีดสุดเวียง อะไรอีก จบยัง โอ้โห อ่า อ่ะ ตั้งเทียนเลยแล้วกัน นะฮะ อันนี้ผีระฆังนี่หว่า เฮ้ยระฆังจริงระฆังปลอมวะเนี่ย โอเค มาเป็นไง ลูกน้องของแก มันก็ทำได้แค่นี้แหละ <laughs> อ่ะ ไปได้ละ เจ้าทำให้ อะไรอะทำให้พวกเราอะไร <laughs> ทำให้มันน่าจะเป็น เออผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรอะแต่ถ้าแปลตรงตัวมันก็คือ เลียใช่ไหม <laughs> โอเค ไปแล้วครับ ไปได้เลยครับ น่าเสียดายที่รูทไม่ได้แฮะ อันนี้น่าจะใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย นี่ไงแม่มดที่โดนขัง ใช่ปะ เฮ้ย เราเดินต่ออีกหน่อยแล้วกัน <laughs> ขอดูก่อนนะครับ ขอดูก่อนว่า เอ่อ แถวนี้มันมีอะไร โอ้ มีกล่อง โอเค ไปต่อได้นะ แต่ว่ายังไม่ไป นะ มาปล่อยแม่มดก่อนแล้วกัน ดูสิว่า เขาคือใครกันคนคนนี้ คุ้นๆไหม อ้าว มาปลดปล่อยฉันเหรอ master คนใหม่ ให้ฉันเดานะ น่าจะเป็นเวทคิงส่งมาใช่ไหม ฉันพอแล้วล่ะ แค่อยากจะพักอะ ถึงตอนนี้ฉันจะมองไม่เห็นอีกแล้ว แต่ก็บอกได้เลยว่าเธอนะคือแม่มดสินะ คุณมีเอ่อความเห็นอกเห็นใจให้กับแม่มดคนอื่นแล้วก็ ช่วยฉันมอบจุดจบให้กับเวทคิง ก่อนที่คุณจะส่งฉันกลับไปหาเวทคิงอะช่วยรวบรวมอะไรนะสักหน่อยได้ไหม อ่า อยากได้ black wax อะโอเค อ่า เดี๋ยวฉันจะบอกนะว่าจะไปหามันยังไง เอ่อ ช่วยทำลายเวทคิงไหม เอาดิ จัดไป อ่า ในบ้านโมสตินนะนะ เธอน่าจะสามารถหา เอ่อ Curse Grimoire ได้ เป็น น่าจะเป็น spell แบบใหม่ฮะคุณผู้ชม อ่า ฉันซ่อนมันไว้เอาให้ห่างจากมือของเวทคิงอะ ก่อนอื่นเลยนะ จะต้อง อ่า craft black wax มา มันเป็นอะไรที่สามารถมอบจุดจบให้กับเวทคิงได้ โอเค มี เอาไป โอเค โอเค ถ้างั้นก็ส่งฉันไปหาเขาได้ โอเค อ่า เฮ้า รู้ได้ไงว่าว่าเราชื่อไนติงเกล ใครอะ โอ้ ผู้ใดเนาะ อย่าบอกนะว่าเป็น เอ่อ มาร์กาเร็ตหรือเปล่านะ เขาเขารู้ชื่อเราด้วยอ่ะ คนที่รู้จักเราน่าจะมีไม่เยอะนะคุณผู้ชม อ่ะ โอเค มีกระจก อันนี้เปิดได้ป่ะ เปิดได้ มาที่ไหนเนี่ย อ๋อ เวสวัลเล่ เอามาโผล่เวสเฉยเลยวะ <laughs> อ่ะ คุณผู้ชม ไหนๆก็มาละ ไป นี่ ซ้ายยาวๆ ไป มีกระจกแต่เราไม่ warp เราวิ่งเอา อ่า ตรงนี้ เอา ไม่ได้ search body แฮะ โอ้ย อย่า <laughs> อย่าหลอน เพลงแม่ง เพลงแม่งยังหลอน มา ในเวลาพิสูจน์ตัวตน มาฮะ วงเมอรี่ ขอดูหน่อยดิ ให้ทำอะไรนะ มา อ่า เบกก้า อ่ะ พร้อมหรือยังล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไป อ่า กดกระจกเลย จัดไป อุ้ย โอ้ ให้ทำอะไรเอ่ย เฮ้ย อือหือ อืม อืม มาดิ เปิดกระจกเลยใช่ไหม อ้าว ยังเหรอ ต้องทำไงถึงจะเปิดกระจกได้อะ อืม มาดิ เออ แล้วรูทไม่ได้เหรอ อะไรกัน อ่ะ จบแล้วเหรอ <laughs> นี่อย่างวะ อ่ะ แล้วไงต่อ ให้ทำอะไรอ่ะ อ่า มีเมเดลให้ฉันไหม ก็มีนะ แต่อย่าไปทำอะไร อ่ะ อ๋อ อัปเกรด ว้าว อัปเกรดตัวเอง คุณผู้ชม ก็จัดไปดีครับ อัดให้แรงขึ้นอีก พร้อมหรือยัง <laughs> เอาอีกสักรอบไหม มา โอ้โห โอ้โห มาดิครับ มา เออ เอ้ย มันติดที่อยู่นะ แต่ว่า ชิปหายแล้ว <laughs> เออไอหมอนี่ อืม อืม ยิงติดที่ไปดิ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโดนสวาปโอ้โดนสวาป มามา ตีมา แม่มดนี่ แม่มดนี่ เอ้า เอ้ย โอ้ย แม่มดนี่ เอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ ขอเวลานอก ดื่มก่อน กรึบเข้ามา เออ อืม ข้างหลังไอ้สอง เอ้ย เล็งแม่มดดิ เออ เล็ง เล็งอะไรอะเฮ้ย มันมีอะไรอยู่ข้างล่างเหรอ ฮะ มันมีอะไรอยู่ข้างล่างเหรอ เล็งแม่มดดิ เออ เล็งแม่มดดิครับ โอ้โห มันมีอะไรอยู่ข้างล่างอะฮะ โอเค <laughs> จบการแสดง ได้อีกเหรียญปะ โอ้โห สวยเลย คุณผู้ชม เอาวะ กระจกนี่คืออะไรอะ อ่ะ จุด จุดกระจก เขาเขาพูดอะไรเกี่ยวกับกระจกสักอย่างเนี่ยแหละ ให้จุดกระจกเหรอ อ่ะ มีอีก อัพอีกแล้วกัน <laughs> เอ๊ะ เพิ่มลักดีวะวะ เพิ่มลักไม่ต้องเพิ่มแล้วมั้ง อัดแรงเข้าไปอีก โอเค แต่ว่ากระสุนจะไม่พอแล้วดิ เฮ้ย เอ้า เวนเอ้ย กดเย็ดไปละ เมื่อกี้ จะถามสักหน่อยว่า อ่า อะไรนะ ให้ ให้กดกระจกทำไม อืม อืม หุยโอ้ยมันระเบิดมันระเบิด โอ้ยแม่งระเบิดอีกแล้ว แม่งเอ้ยเอ้าโดนอะไรตายวะไอ้เหี้ยเลือดไหล โอ้โห แม่เอ้ยอ๋อกระจกมันไม่ทำอย่างนี้นี่เอง อ๋อคือถ้าเราตายเราจะ ถ้าเราตายในห้องนี้ เราจะ ได้อันนี้กลับมาใหม่อ๋อ โอ้โหในที่สุดก็รู้หน้าที่ของกระจกแล้ว <laughs> ทำอย่างนี้ได้นี่เอง โอ้โห get ละ get ละ โอเคเอาใหม่ตอนนี้ยัง remember อยู่ใช่ไหม โอเคจุดใหม่ อ๋อ โอเค เหมือนตายแล้วตายไม่จริงนั่นเองเอาวะ มาเอาใหม่ เอ๊ะ อ๋อ โอเคยังกลับไปตอนที่ยังไม่ได้อัพสินะ ได้ โอ้โหทางขวามันเป็น อันนี้วะระเบิด ซ้ายก่อนแล้วกัน อืม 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 อืมเป็นไงตายยัง ยอมยัง <laughs> ยอมยอมไหม ยอมหรือยัง อยู่ไหนอะ ไม่ยอมอันนี้สักทีวะอืม จบไป นะโอ้โหแม่เสียดายรูทศพไม่ได้ โอเคได้อีกแล้ว จมนี่มันฟาร์มเพลนะ เอาอีกสัก จึ้งหนึ่งแล้วโอ้สามสามแล้ววะ Remember อีกสักทีไหมกระสุนพอป่ะวะ น่าจะพออยู่แล้วมั้ง มา จุดอีกมา จัดมาอีกสักรอบ เอาให้มันแบบโหดๆ <laughs> เอาเหรอจบแล้วเหรอ อ๋ออ้าวเป็นประโยคใหม่เราก็ไม่ได้อ่านเลยโอเค Amazing Edgar หรือเปล่าเหมือนเป็นมิตรกับ Amazing Edgar หรือเปล่า นั่นไม่ใช่หุ่นเชิดที่น่าเศร้าของเวทคิงหรอกนะ เอ่อฉันหมายถึงการแสดงของเอสกาใน อ่าเค้กวูดเซอร์คัสนะครับ ฉันพยายามจะเอ่อให้เขามาจอยวงอะนะแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฉันได้ยินมาว่าเขาเอ่อกลายเป็นคนติดเหล้าแล้วก็มีแต่พวกตัวตลกเน่าเหรอ อ่าถ้าเธอสามารถเข้าไปในอ่าสวนสนุกได้แล้วก็ถ่ายรูปเข้ามาเหรอ โอเค ได้ เอ้าทำไมมีแต่โนอ่ะอ๋อโนเพราะว่าเรายังไม่มีโอเคเราต้องไปถ่ายรูป ตัวตลกมาก่อนโหกระสุนหมดเลยว่ะคุณผู้ชมอุตส่าห์ดองมาตั้งนาน <laughs> ไป อ่ะฮะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเขาก่อนแล้วกันก่อนที่จะเข้าโบสถ์นะคุณผู้ชม ลุง เอ้าลุงหายไปไหน ฮัลโหล อ้าว เชี่ย ลุงหาย ใครขโมยลุง <laughs> ใครขโมยลุงไปเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชม เอาแล้วผมจะซื้อกระสุนที่ใครอ่ะ เวรละ เฮ้ย เดินไม่ระวังโดนเลยเต็มๆเชี่ย เอ่อ เฮ้ยทุกคนหายไปแล้ว โอ้โน ทุกคนหายไปไหนหมด แล้วโทนรูมนี่เหลือใครอยู่ปะ เหลือคนอยู่ไหมเอ่ยนี่ไงเหลืออยู่วะเฮ้ยมาอยู่นี่กันหมดนี่เอง โอ้โห เอมม่าทำแบบนั้นไปจริงๆ เอ่อเธอแบบ ตุ้มคิงตามไปนะ คิงก็เลยตามตุ้มอะไร <laughs> อะไรของผมวะเนี่ย เออเออเอมม่าทำแบบนั้นลงไปจริงๆเธอแบบระเบิด อ่าเวทคิงกลายเป็นผงเลยนะครับ <laughs> เอมม่าเหรอคนที่ถูกมัดไว้คือเอมม่าเหรอเนี่ย เธอแบบว่าเอ่ออ่าจีฮัตตัวเองไปเลยนะพีชีพเลยโอ้โหอ่ะไนติงเกลเธอควรเก็บเสื้อผ้าของเธอเอาไว้นะฉันนะไม่ได้เจอเธอมาตั้งนานแล้วถ้าฉันรู้ว่าเธอถูกจับเอาไว้แล้วก็ ก็อะไร เออนี่มันไม่ใช่สนามรบของเรานะเราไม่มีความหวังเลยที่จะเอาชนะกษัตริย์ในหมู่บ้านได้ กษัตริย์มีหลายคนจังวะ คงต้องยอมรับแล้วนะว่าไม่มีใครทำเหมือนที่ไนติงเกลกับเอมม่าทำได้เธอทำมันได้นะไนติงเกล แล้วเอาไงต่อฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าพวกเธอจะเอายังไงแต่ว่าฉันเบื่อกับพวกซอมบี้พวกนี้ละเออฉันว่าฉันควรจะไปอยู่ในที่ที่เอ่อโจเซ่บอกนะโจเซ่บอกว่ามันมี nowhere อยู่ในกระจก โอเคจะย้ายไปอยู่ในกระจกกันใช่ไหม โอเคน่าจะเป็นที่ที่ดีนะแล้วก็สามารถช่วยไนติงเกลได้ด้วยฉันแน่ใจเลยว่าไนติงเกลคงไม่ชอบที่จะแอบย่องเข้ามาในคฤหาสน์เพื่อมาหาพวกเราอ่าเวทของเวทคิงก็ยังคงอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้แต่ว่า ไม่ต้องห่วงนะไอ้ที่ nowhere ก็ตามนั้นแหละจะไป nowhere แล้วกันอ่าฉันก็ดีใจนะที่ได้ร่วมมือกับพวกเธอ แต่ว่าที่ของฉันมันก็ต้องเป็นห้องใต้ดินอยู่นะฉันคิดว่าวิญญาณที่น่าสงสารพวกนั้นน่ะมันคงจะอยู่ไม่ได้ถ้าหากขาดฉันไปโอเคได้เวลาตัดสินใจแล้วไปเจอกันที่อ่าโนแวร์นะไนติงเกล จัดไปวัยรุ่น โอ้เอมม่า ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเอมม่าเป็นใครนะครับเอมม่าเป็นเด็ก เด็กผู้หญิงที่เรียกเอ่อเรียกอะไรนะเรียกหุ่นหุ่นมาตีเรา <laughs> ที่เสกหุ่นมาตีเราใน อ่า chapter แรก chapter หนึ่งเลยนะครับน่าจะใช่ใช่ chapter หนึ่งป่าวะโอเคก็ชุดก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับสายเวทเราก็ไม่ได้เล่นแล้ว นี่ เราจ้างเขาได้ไหมคราวนี้เขาน่าจะตามเราไปได้แล้วละมั้ง อยู่ไหนเอ่ย อ่าฮะ นี่ไง โอ้โห อยู่สุดทางเลยคุณผู้ชม อัปเกรดได้ด้วยเหรอ อัปเกรดอะไรอ่ะ อุ้ย โชกกัน จัดไป อัปเกรดเลย โอ้โห บวกร้อยสี่ โอ้แม่เจ้า กะเอาตายอะบอก <laughs> ยิงเนี่ยกะเอาตายเลยนะฮะสิบนัดน่าจะไหวแล้วมั้ง โอเค ไปครับคุณผู้ชม เราไปโบสถ์กันดีกว่า มาคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปโบสถ์เราก็ต้องไปถ่ายรูป อ่า ตัวตลกมาก่อนใช่ไหม คนข้างหน้านี่น่าจะใช่ฮะ เห็นเขาบอกว่าติดเหล้า ก็น่าจะคนนี้แหละ อ่า เราเข้าไปถ่ายรูปข้างในกันดีกว่า คนไหนคือ Amazing Edgar นะ ข้างนอก ข้างนอกใช่หรือเปล่าวะ คนนี้ป่ะ คนนี้หรือเปล่านะ อ่ะ <laughs> คนไหนคือ Amazing Edgar ทุกคนแม่งติดเหล้าหมดเลยวะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย คนนี้ป่ะ ใส่หมวกอย่างนี้ ใช่ไหมเอ่ย ผมถ่ายทุกคนแล้วตอนนี้ อ้าว ไม่ใช่ว่าทางซ้ายนี่มันมี อ๋อ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ โอ้โห ผมถ่ายแม่งทุกคนเลยตอนเนี้ย โอเค คนขายตั๋วหรือเปล่าวะ อืม คนไหนคือ Amazing Edgar เอ่ย ทุกคน ฮัลโหล คุยได้ไหม ไม่ เล่นอย่างเดียว อันนี้มันเป็นคนขายตั๋ว หรือว่าคนนี้เหรอ คนที่นั่งอยู่นี่ปะ นั่งเล่นเปียโนอยู่นี่หรือเปล่านะ อืม อ่ะ ถ่ายไว้แล้วกัน ถ่ายทีเดียวสองเลย <laughs> ถ่ายทีเดียวสองเลย เพราะว่าไม่รู้ไง คนนี้ปะ อ่ะ ลุง ลุงก็มาเหรอ อ่ะ ถ่ายลุงไปด้วยแล้วกัน <laughs> เฮ้ย ลุงทหารเหรอ หรือว่าคนละคนวะ ไม่ใช่ทหารที่เราจ้างเหรอ ใช่เปล่าวะ ผมถ่ายหมดแล้ว ไม่รู้จะได้หรือยังรูปนี้ ไม่รู้ไปกล้าจะพอใจยัง มา เอารูปมาให้แล้ว ใช่เปล่าวะ ถ่ายมาซะเยอะเลย อ่ะ ประโยคเดิมเลยยาวจัด yes อ่ะ โอเค เหลืออะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ต้องไปหา Night Mother อีก เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ โอ้โห คุณผู้ชม เอาวะ ยาวไปจังหวะนี้ ต้องลงไปหา Night Mother ข้างล่างนะคุณผู้ชม ไป โอเค คุณผู้ชม มาถึง Night Mother Temple แล้ว ตอนนี้เราได้หนังสือเข้ามาแล้ว แล้วเดี๋ยวไปส่องกระจกดู น่าจะเจออะไรสักอย่าง โอเค ไป โอเค ใช้เลย เออ อะไรอะ ถึงกับคุกเข่า โอเคมาตื่นที่ไหนเนี่ย โอ้เราไม่ หรือมันต้องเลือกเข้าโบสถ์หรือเปล่าวะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะมา โอเคอย่างน้อยก็อันนี้คืออะไรเนี่ย ข้าสาวกของพระองค์ได้โปรด ติดตามไปตามเส้นทางซะเถิดอะไรวะ <laughs> เด็กเลี้ยงแกะจะต้องระวังแกะให้ดีนะบางทีอาจจะลืมแกะเอาไว้ข้างนอกก็เป็นได้ ข้อแรก ไนท์มาเธอร์จะคุยกับคนจำนวนมาก ข้อสองนะครับมีคนติดตามเพียงบางส่วนเท่านั้นจากคนที่ ไนท์มาเธอร์ไปคุยด้วย ข้อสามนะครับต้องระวังคนที่ปฏิเสธ การพูดคุยของเธอ สี่นะครับ ไปตามคุยคนกับที่เธอไม่ได้คุย อืมน่าจะเป็นกฎการเข้าลัทธิอะไรสักอย่างปะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมไป น่าจะยาวอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะมันคฤหาสน์นี่ใช่ปะเหมือนเป๊ะเลย คฤหาสน์เลยใช่เลยคุณผู้ชม โอ้โห ใครวะน่ะ เอ็น พี ซี เปล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ลั่นเลยแล้วกันเฮ้ยโอ้ ไอ้เหี้ยเวอร์ชันอัปเกรดแม่งเร็วกว่าเดิมมันเร็วกว่าเดิมมันเร็วกว่าเดิมโอ้ เออแม่งเร็วกว่าเดิมโอ้โห hardcore กว่าเดิมไอตัวนี้ปกติมันช้านี่ <laughs> Necrotic Beast ซอมบี้ โอ้โห เป็นร่างอัปเกรดว่ะคุณผู้ชมมีการอัปเกรดด้วย อืมไปไหนอะ ฮะ โอ้โห ที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ยอุ้ยโอ้โหไอหมอ โอ้หมอ <laughs> แม่งเข็นรถชนเลยคุณผู้ชม โอ้โหเกินไปจริงๆอ่ะฮะกินสักหน่อย ดูที่ทางทางเดินมีตัวอะไรอีก หมดยัง โอ้มีหุ่นให้เรียกเยอะเหมือนกันนะ น่าจะหมดแล้วมั้งก็หลายตัวแล้วนะเราซัดไปสามตัวไม่น่าจะมี <laughs> ไม่น่าจะมีเกินกว่านี้ โอเคมาตรงนี้ โอ้โหแม่งชัดเลย ตรงนี้เหมือนมีอะไรสักอย่างป่ะจุดเทียนก่อนแล้วกัน อ่ะกัดตาย มีอะไรเอ่ยโอ้ผู้ใดน้อคุยหน่อยดิ ใครอ่ะโอ้ไนติงเกลนี่นาเอ้า เดี๋ยวนะโรเบิร์ตเหรอ เอออย่ามองเข้ามานะเนื้อของฉันมันเน่าหมดแล้ว เฮ้ยโรเบิร์ตจริงด้วยไอ้เชี่ย <laughs> อ่าฉันโดนจับโดย ลาล่าอ๋อไนท์มาเธอร์ดิสคริปเปอร์เป็นอ่าสาวกของไนท์มาเธอร์นะครับอ่าเธอบอกว่าฉันจะช่วยพวกเธอในโลกใหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่าไงฉันไม่ได้ขอให้เธอช่วยฉันออกไปหรอกนะฉันคิดว่าตอนนี้เธอคงรู้แล้วว่าฉันเป็นคนที่มีปัญหาแล้วน่าจะเป็นเอ่อ ปัญหาของฉันหรือเปล่าโอเค น่าจะเมื่อกี้ผมพูดผิดนะโทษทีถ้าเธอไม่รังเกียจแล้วก็เออฉันขออธิบายอะไรหน่อยนะ โอ้โหดูสภาพอ่ะว่ามาอ่ะหัวไปโดนอะไรมานะ อ่าในปีหนึ่งแปดแปดศูนย์นะครับประมาณก่อนที่จะเข้ามาในมอสตินเฮาส์นะครับอ่าได้ยินเสียงแปลกๆในหัวนะครับอ่ามันไม่ใช่ทั้งเสียงของผู้ชายแล้วก็ไม่ใช่เสียงของผู้หญิงอ่ะอืมไม่รู้มันเป็นเสียงอะไรนะครับด้วยความดื้อรั้นของฉันเนี่ยฉันก็ไม่อยากจะเข้าไปรักษานะฉันก็เลยเอ่อคิดเอาเองว่าเสียงนั้นแหละเป็นเสียงของตัวเองโดยเฉพาะเสียงในจิตของฉันในโลกจริงเนี่ยมันได้เอ่อนำทางฉันเข้าไปสู่โลกแห่งความฝัน ด้วยคำสั่งจากเสียงที่ฉันได้ยินฉันก็เลยเริ่มที่จะเจาะหัวตัวเอง <laughs> ไอ้บ้าโรเบิร์ตหลังจากที่เจาะหัวตัวเองเสร็จแล้วก็เสียงนั้นมันก็ดังขึ้นกว่าเดิมก็เลยแยกอะไรไม่ออกแล้วตอนนั้นอะทุกๆอย่างกลายเป็นภาพเบลอและทุกๆเวลามันก็ไม่ได้สำคัญอีกต่อไปที่นี่ในคุกเนี้ยเป็นที่ในสักที่หนึ่งของความฝันนะครับก็ในสุดก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นแล้วตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วหรอว่าไอเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของฉันแต่ว่ามันเป็นเสียงของใครกันล่ะฉันอาจจะไม่ใช่คนดีแล้วนะแต่ฉันก็รู้สึกผิดรู้สึกละอายเหมือนกันนะแต่ว่าเสียงนั้นน่ะมันก็ทำให้ฉันก่อบาปผิดอย่างมหันต์ขึ้นมาแล้วล่ะสิ เสียงนั้นมัน อ่า อ่ะอันนี้ต่อแล้วกันถ้าเธออยู่อ่าถ้าเธออยู่ตรงนี้แล้วก็ฉันแน่ใจว่าเธอจะเจอความลับเยอะแยะเลยล่ะตอนฉันยังเป็นเด็กแล้วก็ฉันสนใจกับอ่าซากสัตว์มากเลยฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยล่ะที่จะรวบรวมซากพวกนั้นแล้วก็ผ่าพวกมันความอยากรู้อยากเห็นตอนที่ยังเป็นเด็กเนี่ยมันทำให้ฉันกลายเป็นหมอหรือเปล่านะไม่สิ ความสนใจในซากศพเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์มากกว่าอะไรวะแล้วก็ตอนที่จ้าง butcher มาเป็นผู้ช่วยนะมันก็เป็นถูกควบคุมโดยเสียงอะเป็นเสียงสั่งให้จ้างมามันเป็นงานอดิเรกของฉันเองแหละที่ทำให้มาหาประสบการณ์ในความฝันอะอืมมาทดลองกับสิ่งมีชีวิตในฝันแทนที่จะเป็นโลกของความจริงนะด้วยไสยศาสตร์แล้วก็ อะไรเนี่ยอ่าการผ่าตัดนะครับก็เลยเปลี่ยนเด็กสาวที่น่าสงสารคนหนึ่งให้กลายเป็นปีศาจตอนนี้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ยินเสียงนั่นอีกแล้วแต่ว่าก็ยังได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนั้น ส่วนเรื่องอื่นที่ฉันทำลงไปหลังจากปีหนึ่งแปดเก้าสามแล้วก็ เออฉันไม่รู้สิเดาเอาจำได้เลือนลางอะฉันเดาว่าตอนนี้คงจะมีไอ้พวกอ่าไอ้พวกตัวน่ารังเกียจอยู่เต็มไปหมดเลยนะ อ่าแล้วแล้วลูกสาวหายไปไหนอะถามดูดิฉันรู้สึกละอายมากเลยตอนที่ฉันมองไปที่มาร์กาเร็ตไม่ใช่เพราะว่าฉันทิ้งเอ่อแม่ของมาร์กาเร็ตไว้ที่จีนหรอกนะฉันดูแลเธอได้แย่ขนาดนี้แต่เธอก็ยังเป็นเด็กที่อ่อนโยนฉันเชื่อว่าไอ้ความอ่อนโยนนั่นน่ะมันจะทำให้เธอปกป้องตัวเองไม่ได้ฉันคิดว่าตอนที่ได้เจอกับเอ่อปีเตอร์โมสตินน่ะฉันคงจะวางใจแล้วก็ฝากมาร์กาเร็ตเอาไว้ได้น่าเสียดายนะที่ปีเตอร์ดูสนใจกับเอ่อ แขกที่แขกอินเดียมากกว่าอะไรวะ แขกอินเดียอะไรแขกชาวอินเดีย แล้วเมื่อความฝันเนี่ย ค่อยๆกลายเป็นฝันร้ายอย่างช้าๆนะครับ ปีเตอร์ก็กลายเป็นคนติดเหล้าซะงั้น อะไรเนี่ยเป็นไปได้ยังไงเมื่อปีเตอร์ตายเพราะหัวใจวายในโลกแห่งความจริงนะครับตำรวจก็ได้ทำการเข้ามาสอบสวนแม้ว่าฉันจะไม่ได้มีส่วนการตายของเขาโดยตรงเนี่ยแต่ฉันก็เป็นคนที่อืมไม่ได้ดูนะให้ดีนะว่าบ้านเนี่ยว่าบ้านเนี่ยเก็บเหล้าเอาไว้โอเค โดนขังอยู่ข้างใน แล้วมีอะไรอีกไหม มันมีขึ้นให้สู้ด้วยคุณผู้ชม แต่ว่าไม่มีอันนี้ละแสดงว่าอาจจะถ้ามีอาจจะมีรูทไหนรูทไหนสักรูทนะครับที่ สู้กับโรเบิร์ตก็เลยมีกระจกไว้โอเคคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอพักแต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวยังไงก็โบสถ์เนี่ยเอาไว้เป็นของ อี พี หน้าแล้วกันแหมอุตส่าห์ว่าจะไปโบสถ์แต่ว่าเรื่องดันยาวมาซะงั้นนะคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าแล้วกันสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนบาย